ไปสุดท้ายครับ โอ้เสมอ โอ้เสมอครับ โอ้โหเสมอครับ เอาล่ะกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันในศึกมวยมันสนั่นเมืองครับที่เวทีมวยรังสิตนะฝ่ายแดงครับเพชรสองคมครับปะทะกับอินทรีดำนะ สดกับเก่าครับคู่นี้ครับ สีดำพยายามเดินเบียดครับ ใช้ความสดครับเข้าแรกเลยครับไป ยกสามเหมือนกัน เดี๋ยวเข้าในอย่างเดียวอินทรีดำครับ ใช้ความสดนะ ไอ้ ดูครับเพชรสองคมเองก็ไม่สนเหมือนกันนะ ไม่หวั่นเหมือนกันครับนอกใน ไป เข้าอุ้ย ยัดลูกนี้ไปครับ เปิด เกมโอ้ยเตะเข้าก้านคอ โอ้ยยังนิ่งอยู่ครับ ไอ้สีดำ หัวซ้ายไป ตี ยกที่สาม มาครับเปิดมายกสี่ครับ ลงกันต่อครับ โอ้ย เพชรสองคมเดินบ้างครับยกนี้ครับ ไอ้ อินทรีดำ ใส่ความสดครับ ไอ้เสียไป อย่าดุ้งแล้วกันครับเพชรสองคมครับ ยุบมาทีเป็นเรื่องแน่ครับ ขวาดักไว้ ขวาคืนไว้จับใน เข้าในตีได้ไหมตีไป ตีไป โอ้ยซ้ายดักไว้ครับตั้งยันไว้ครับ ตีไป โอ้ยครับ โอ้ซ้าย ไอ้ นอกกันในอะ ไปครับเดินติดอีกครับอินทรีดำครับ สีดำครับติดในอีกตีไป ตีไป ไม่ต้องออกด้วยนะเพชรสองคม สองแข้ง ไอ้ โอ้ยโดนสองข่าวติด หมดยกที่สี่ครับ เอาละครับยกสุดท้ายครับแม่เพชรสองคมนี่ยกนี้ต้องใส่แล้วครับ มาใส่ความเก๋าเดียวไม่ได้แล้วนะ ต้องสู้บ้างครับเพชรสองคมครับตีไป ตีไปดิ อย่าไปดิ มาดิในก็ในครับตอนนี้เพชรสองคมในก็ใน ไม่หวั่นแล้วครับอินทรีดำเหรอ ในก็ในนี่โอ้โดน เหลี่ยมอีกครับโอ้เป็นเรื่องนะตอนนี้ เสียบเข่าไว ไป โอ้โหแม่ตอนนี้บนล็อกนี่วุ่นกันใหญ่เลยครับ โอ้ย โอ้น่าจะเดินตั้งแต่ยกน่าจะเดินทำเหมือนยกนี้แต่ยกเมื่อกี้นะ โอ้ว่าอะไรจะง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับเพชรสองคม ถ้ายกที่แล้วนี่เดินใส่อย่างนี้นี่หนังคนละม้วนแน่ครับ ไอ้ โอ้ตอนนี้เจียวจ้าวกันใหญ่เลยครับจีโบซีเบนเต็มเลย โอ้ซ้ายตั้งขายัน โอ้หัวขวาไปอีกมาเด ขวาไปเด ยังไงขวาไปดิโอ้โห งอขาอีก ใครจะชัดเจนมากันนะ ไปครับเดินต่อครับ โอ้ยซ้าย เข้านะไม่ใช่ไม่เข้านะ ไงครับเหลือไม่กี่วิครับยังไงครับโอ้ยขวาไป โอ้ยกนี้นี่ของเพชรสองคมเลยนะ <laughs> ยกนี้ของเขาเลยครับ โอ้แต่ไม่รู้จะพอไหมนะ มาเร่งเอาครับ โอ้ยกนี้นี่สีดำนี่ขาดทุนแน่ครับเสียแน่ครับยกนี้ แต่ไม่รู้ว่าผลรวมมันจะเป็นยังไงครับ โอ้ยขวาโอ้โหดูครับ <laughs> ตีหัวเข้าบ้านครับ โอ้ไม่รู้ว่าหน้าไหนครับโอ้ตอนนี้เจียวจ้าวมันใหญ่เลยครับโอ้มีทุกราคาเลยหมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอดูผลการชูมือครับ โอ้จะออกฝั่งไหน เอาแล้วไปสุดท้ายครับ โอ้เสมอ โอ้เสมอครับ โอ้โหเสมอครับ โอ้ แม่แต่มันก็ออกได้นะโอ้แต่บนล็อกเขาด่ากรรมการกันลืมเลย โอ้แต่ มองว่ามันออกได้นะ แล้วสุดท้ายอินทรีดำก็ไม่ถอยด้วยเสียอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้ไม่รู้ยังไงครับลองตัดสินกันดูแล้วกันครับผมก็พากไปตามเนื้องานครับไม่ได้ดูราคาอะไรเลยครับ ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ